พยายามแล้วทุกทุกทาง ที่ฉันจะรู้ว่าผิดตรงไหน ทำไมความรักที่มีกี่ครั้งก็ทิ้งฉันไป ไม่มีครั้งใดที่จะมั่นใจว่าเป็นรักจริง ยิ่งทุ่มเทเท่าไร เปลี่ยนตัวเองเท่าไร มันยิ่งกลับทำให้ต้องเสียใจ อยากจะหยุดคำว่ารักไม่ให้ทอดทิ้งฉันไป ไม่อยากให้ความจริงใจกลับกลายมาเป็นน้ำตา ฉันมีสิทธิ์จะคิดบ้างไหม มีทางเป็นจริงแค่ไหน แค่อยากมีรักที่เป็นของฉันจริงๆ ทั้งที่ก็รู้ดีว่าความจริง ไม่มีทางได้ทุกอย่างที่ฝัน หรือมันจะมากเกินไปกับสิ่งที่ฉันต้องการ แค่ชีวิตที่มีใครอยู่เคียงข้างกาย ยิ่งทุ่มเทเท่าไร ยิ่งให้ไปเท่าไร ก็ยิ่งเจ็บช้ำและยิ่งเสียใจ อยากจะหยุดคำว่ารักไม่ให้ทอดทิ้งฉันไป ไม่อยากให้ความจริงใจกลับกลายมาเป็นน้ำตา ฉันมีสิทธิ์จะคิดบ้างไหม มีทางเป็นจริงแค่ไหน แค่อยากมีรักที่เป็นของฉันจริงๆ แค่อยากมีรักที่เป็นรักจริง